สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นหรือว่าสตรอเบอรี่สมูทตี้มีส่วนผสม และทำยังไงให้น่ากิน เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมโถปั่นมานะครับ หลังจากนั้นใส่สตรอเบอรี่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ เราใส่ไป 100 กรัม หรือว่าประมาณ 8 ลูกนะครับ สตรอเบอรี่นี้เป็นสดหรือว่าแช่แข็งก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกหรือว่าหาได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่หรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่นะครับ ไซรัปนี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 10 ml นะครับ และก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดนี้เราก็ใส่ไป 10 ml เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่าเราใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ นำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ สอนทำแบบละเอียดทำง่ายๆเลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นให้ละเอียดแล้วปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทุกคน ทำง่ายๆนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับทุกคน อันนี้ก็ปั่นแล้วนะครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งนะครับ ตกแต่งแก้วรอเลยนะครับ ตกแต่งด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ราดข้างแก้วนะครับ ราดให้ฉ่ำๆเลยนะครับ เราราดไป 30 ml นะครับ ราดลงไปแล้วนะครับ ตกแต่งให้น่ากินและให้สวยงามนะครับ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ รสแบบ รสไม่มีความหวานหรือว่าไม่มีน้ำตาลนะครับ โยเกิร์ตนะครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มเทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน ทำง่ายๆนะครับ วันนี้สอนทำแบบละเอียดเลยครับ เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เข้มข้นมากๆ สีสวยหอมๆมากๆเลยครับ หอมสตรอเบอรี่มากๆเลยครับ สีสวยนุ่มละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน เมนูนี้ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน เทลงไปเลยนะครับ น่ากินมากๆ สีสวยหอมๆเลยครับ อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ผ่าสตรอเบอรี่นะครับหนึ่งลูกนะครับ ผ่าเป็นซีกๆ ตกแต่งให้น่ากินและให้สวยงามนะครับ แล้วก็วางข้างแก้วเลยนะครับทุกคน สีสวยมากๆ หอมๆ น่ากินมากๆ เลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็ราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติอีกทีนึงนะครับ ราดไป 30 ml นะครับ ราดข้างบนให้ฉ่ำๆ เลยนะครับทุกคน ราดลงไปเลยนะครับ ว้าว น่ากินมากๆ สีสวยหอมๆ สมูทละมุนมากๆ เลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่น หรือว่าสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากๆ เลยครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ